สวัสดีครับ <coughs> มาถึงขั้นตอน เจาะรูเครือไม้เนาะ เครือไม้กับแป้น ก็จะใช้เครื่องเจาะแท่นเจาะ เนาะใครไม่มีก็ใช้สว่านก็ได้ ใช้สว่านเจาะเนาะ ถ้าใครไม่มี แท่นเจาะ ใช้สว่านเจาะ เจาะรู เจาะแล้วก็ตั้ง ตั้งสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศาแล้วก็เจาะไปตามที่ คลิปที่ คลิปที่แล้วที่ผมสอนไว้เนาะ มันจะมี สอนไว้ทรงฟักทอง ขั้นตอนที่สองนี่ก็ เตรียมเจาะสี่สิบห้าองศา หกสิบหกรูเจาะ แล้วก็ไปขัด ขัดให้เรียบเรียบแล้วก็มาเอากระดาษทรายขัดรอบนึง มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะไปขัดกระดาษทรายแล้วก็ จะไปถึงขั้นตอนขึ้นโครงเลย เดี๋ยวขึ้นโครง ขึ้นโครงผมก็จะมา บอกอีกทีหนึ่ง อันนี้แป้น ตัดเป็นวงกลมแล้วก็เจาะ ตามที่คลิป ขั้นตอนที่หนึ่งเนาะคลิปที่ผมสอนไปแล้วคลิปแรก เจาะแล้วก็ไปขัด ขัดให้เรียบ แล้วก็มาเจาะรูเจาะก็มาตั้งตั้งใส่ตัวนี้เนาะ ตั้งใส่เครื่องเจาะเนี่ย แท่นเจาะ วัดระยะ แล้วก็เจาะ ตั้งแล้วก็กดกดเจาะเจาะเจาะไปทีละรู ถ้าใครไม่มีก็ ใช้สว่านจับ จับแล้วก็ เอา ไปดันกับผนังเนาะแล้วก็เจาะ เจาะทีละรูละรู ก็ เดี๋ยวไป ขั้นตอนขึ้นโครงเลยนะครับ โอเคนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนขึ้นโครงเนาะ ก็มาถึงขั้นตอนขึ้นโครงก็จะมีตอก ขึ้นซี่ขั้นตอนขึ้นซี่อันนี้ก็จะมีซี่ ต้องใช้นิ้ว ต้องใช้นิ้วดัดอย่างนี้ก่อนนะครับเนาะ ดัดให้มันโค้งอย่างนี้ก่อน ทีละอันพอครบแล้วก็มาขึ้นโครง ขึ้นนี่ขึ้นสี่ด้าน เนาะ ขึ้นโครง ขึ้นให้ครบสี่ด้านเนาะ นับตามรูมันนะครับ นับตามรูมัน ข้างมันจะมีข้างล่างข้างตรงกลางแล้วก็ ตรงซี่มัน ตรงแป้นเนาะ ตรงแป้นนับนับให้เท่ากัน สี่มุม สี่มุม แล้วก็ เราจะขึ้นไปทีละมุมเนาะ ขึ้นตัวนี้ก่อน ก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ขึ้นแล้วก็ต้องดู ดูวงมันด้วยว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ขึ้นฝั่งนี้ แล้วก็มาขึ้นฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้าม ขึ้นฝั่งตรงข้าม โอเค พอขึ้นนี้ก็มาขึ้นตัวนี้ ขึ้นฝั่งนี้ตอกไอ้ซี่มันต้องดัดดัดดัดให้มันโค้งก่อนนะครับ ตรงโค้งโค้งอ่อนให้มัน มันจะได้ไม่ ถ้าไม่ดัดมันจะไม่มันจะไม่โค้งเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่เป็นทรงฟักทองเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่กลมไม่มน โอเค อันนี้ขึ้นสี่มุม ที่สำคัญเราต้องมาดูด้วยว่าแป้นกับขอบข้างบนนี้มันเท่ากันไหม ต้องมา ดัด ต้องมาจัดให้มันกลมไง ให้เป็นวงกลมแล้วก็เสมอกันเท่ากัน พอเสร็จ <coughs> เสร็จเท่ากันแล้วก็ใส่เลยใส่แล้วก็หมุน หมุนเป็นนาฬิกาไปเลย ใส่หมุนทีละอันละอันเป็น ใส่เข้าไป ใส่เป็น นาฬิกาไปเลย อันนี้ทำไมรูมันสั้น อืม ผม ช่างต้อมลืม ทำรูมันไว้เนาะ บางทีเจาะเจาะเวลาเราไปขัด เราไปขัดรู รูมันจะตัน ก็ต้องยิงเข้าไป โอเค โอเค ใส่ ช่างต้อมจะใส่ให้ดู สัก อีกรอบหนึ่งเนาะ ใส่เข้าไป สี่ซี่ก่อน ใส่ให้เข้าให้ดูก่อน โอเค ใส่ใส่ไปเรื่อยๆเนาะ ใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ ใส่เป็นเข็มนาฬิกาเนาะหมุนหมุนจนจนครบ ใส่ให้แล้วก็ต้อง ต้องมาดูตัวนี้ที่สำคัญนะ แนะนำเลยต้องดูแบบ ดูให้เท่ากันเอาเนี่ย ที่สำคัญมากตัวนี้ ต้องวัด วัดให้เท่ากันเนาะ สี่มุม วัดวัดวัดเท่ากัน พอใส่เส้นที่สี่เราก็ต้องไม่ ไม่ต้องวัดเพราะเขาจะเข้ามันจะกลมเองทีนี้ ก่อนที่จะขึ้นโครง ก็ต้องมายิงติดกันตัวนี้ลืมลืมทำให้ดูเนาะแต่ถ้าอธิบายคงจะเข้าใจไม่ยากตัวนี้ไม่ยากแค่ เส้นเส้นข้างบนนี่จะหกสิบหกซี่ใช่ไหม ก็เราก็มาวัดเหมือนที่คลิปที่แล้วที่สอนไปข้างล่างก็ใช้หกสิบห้าซี่ เข้าใจนะครับหกสิบห้าซี่แล้วก็ประกบ แล้วมันจะ พอข้างล่าง มันจะเล็กกว่าข้างบนเนาะเพราะเป็นตัวซ้อน พอ ประกบยิงสลัก เราจะยิงสลัก ยิงสลัก อ้อมไป วัดวัดให้ระยะมันเท่ากันเนาะ ระยะแบบ ระยะตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้มันห่างกันตัวนี้ให้มันเท่ากัน พอเสร็จก็ใช้คีมล็อกหนีบหนีบ แล้วก็ติดกาว ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆติดกาวแล้วก็ไปขัด ตัวนี้ผมขัดเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้ขัดเรียบแล้วกระดาษทรายขัด ขัดให้เป็นสีขาวเลยนะครับ เนี่ย ของช่างต้อมจะเป็นสีขาว จะขัดเครือไม้ให้เรียบ ก็ แป้นผมชอบแบบนี้ ผมจะทำแบบนี้เนาะ ทำเรียบๆเวลาเรามองไปแล้วมันจะ มันดูแล้วมันสบายตาเนาะ มันธรรมชาติอะ แต่ คล้ายกับธรรมชาติแต่เราเน้น เน้นที่ว่าเน้น เน้นคุณภาพ เน้น เก็บรายละเอียดเนาะ อาจจะไม่เนียนมากแต่ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ก็จากขึ้นโครงเสร็จพอเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นลาย ก็พรุ่งนี้น่าจะได้ขึ้นลายเนาะ เพราะว่าวันนี้จะ เราตอกไว้ทำเตรียมตอกไว้ ก็จะได้ขึ้นลายน่าจะพรุ่งนี้ วันนี้จะขึ้นโครงไว้ ก็โอเคเนาะ ก็ ฝาก ติดตามคลิปหน้านะครับถ้าใครสนใจที่จะ หัดทำกรงนก ถ้า สงสัยจุดไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามช่างต้อมได้นะครับ วันนี้ก็ วันที่สามเนาะวันที่สี่ สี่วันจันทร์วันนี้วันจันทร์เนาะ วันจันทร์หรือวันอาทิตย์ว่าน่าจะวันจันทร์นะ ก็วันนี้วันจันทร์ที่สี่แล้ว ก็ไม่มีอะไรก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ